หลายๆ คนอยากฮู้ว่าผมเฮ็ดงานอิหยังว่าตินะครับ ผมจะแนะนำตัว นี่คือรถที่ผมใช้ครับ ผมคือนักล่าค่าหัวครับ นี่ครับ หัวที่ผมต้องรื้อครับ ที่ผมต้องเป็นนักล่าครับ นี่คือบริษัทแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น บริษัทสครับ พระเอกเลยก็ว่าได้ ผมเป็นจับกังนะครับ จับกังท่านเยี่ยม นี่คือฟิตเนสของผม ผมทำงานอยู่นี่ ออฟฟิศของผมกว้างครับ ผมส่งให้พ่อแม่เบิ่งอยู่ <laughs> ฟิตเนสส่วนตัวของผม ผมเฮ็ดงานบ่หลายครับ แต่ว่าเขาถามว่าเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งผมเฮ็ดงานอยู่แค่ 7 มื้อครับ มีความสุขนะครับในการทำงานครับ บ่ต้องหยังหลายครับ อยู่ที่ใจครับ มีใจฮักเฮ็ดไปครับ เฮ็ดงานให้ทั้งบริษัทไทยแล้วก็เฮ็ดให้ทั้งบริษัทญี่ปุ่นต่อ วันหยุดผมหลายครับ วันหยุดผมใช้เวลาจาก 6 โมงแลงเป็นต้นไป ฮอดตี 4 ตี 5 ก็แล้วแต่มื้อ ได้พักผ่อนหลาย นั่นแหละครับคือความสุข สุขที่ใจ หาใช่ที่อื่น ฟิตเนส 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 ยกครับ ยกครับ ยก เป็นรถที่ใช้ในงานนะครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งในบริษัท อันนั้นคือรถรอพิจารณาจากผม เนี่ยครับ เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่นี่ หน่อยๆ ดอก ใส่ผู้เดียว ไปไทย ส่งดัมเบลครับ ที่ใส่ยกครับ ได้กล้ามไหมครับ อันนั้นก็คือเศษมีเนียมที่บ้านเฮาเอิ้นว่าเครื่องยนต์ล่ะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะไป อันนั้นแหละครับ หัวใจขับเคลื่อนครับ เกียร์ออโต้ครับ อย่างของการตัด นี่แหละ ตัดบ่หลายครับ ตัดบ่หลาย ตัดอยู่ผู้เดียวครับ ตัดบ่หลาย เก็บไปครับ แนวใดมันเป็นเงินเป็นทองบ้านเฮานะ แต่อยู่เพิ่นก็เทียบกับบ้านเฮาก็สิเป็น อันนี้แหละไป ไอ้ร้านขายของเก่าไป รื้อมีเนียม รื้อสายไฟ รื้อเหล็กไปนี่ละ แต่ก็ดี ตรงนี้มันเป็นธุรกิจระดับประเทศคือว่า ก็ส่ำนี้แหละครับ งานที่ผมเฮ็ด จากนี้ก็พี่น้องผู้ใดก็อยู่เมืองนอก เฮาก็ให้กำลังใจกันเนาะ ผมก็บ่มีหยังดอก แล้วก็สุดท้ายก็ให้ทุกผู้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ โควิดอันตรายน่ากลัว สายพันธุ์
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน เพิ่นเว้าไว้ถูกต้องเบิด สิดีสิชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว นั่นก็แม่น กำลังใจสิ่งสำคัญ การทำงาน ทุกคนย่อมต้องการกำลังใจ กาแฟยามเช้า มาฮอดแล้ว หม่องเฮ็ดงาน สู้ๆ พี่น้อง ต่างแดนนำกัน ฮักทุกคนครับ ที่เป็นคน ทุกๆ คนในโลกนี้คือเพื่อน สวัสดี